นุกธนดลโพสต์สารภาพแอบชอบนางเอกดัง นุกธนดลโพสต์เองยอมรับตรงๆ แอบชอบมานานแล้ว เรียกได้ว่าเป็นกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้มีชาวเน็ตเป็นจำนวนมากที่ให้ความสนใจและแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวความรักของนักร้องหนุ่มคนดังนุกธนดลสิริแวว เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ เรียกได้ว่าหลายๆ คนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับนุกธนดลสิริแววที่ล่าสุดได้ควงคู่จิ้นอย่างไปปายโอริโอได้ไปออกรายการโดนเทเซมาที่แพทดำเนินรายการโดยแพทณปภา ล่าสุดนุกธนดลก็ได้โพสต์ภาพคู่กับแพทณปภาเมื่อ สิบ ปีก่อนกับรูปปัจจุบันพร้อมกับระบุข้อความว่าหลงรักรุ่นพี่ครับ ระยะเวลาที่เจอกันรอบแรกและรอบสุดท้าย สิบ กว่าปีเลยนานมาก แต่ความสวยความน่ารักของพี่เขายังเหมือนเดิมเลยครับพี่แพท